ถ้าใครที่แบบต้องการภาพมุมกว้างๆแต่ว่าเลนส์ที่เรามีเนี่ยกว้างไม่พอนะครับหรือว่าต้องการภาพแบบเป็นแนวยาวแต่ว่ากล้องเราเนี่ยพิกเซลไม่มากพอนะครับเราก็มักจะใช้วิธีการถ่ายภาพแบบพาโนรามาก็คือถ่ายมาเป็นท่อนๆนะครับแล้วก็เอามาต่อกันนะฮะแต่ถ้าใครต่อพาโนรามาบ่อยๆจะสังเกตนะฮะว่าถ้าเราถ่ายภาพแบบมีระยะใกล้ๆนะฮะมีส่วนใกล้มากๆเนี่ยพอเราทำพาโนแล้วเนี่ยด้านหน้ามันต่อไม่สนิทนะครับมันเกิดเพราะอะไรแล้วเราจะแก้ไขได้ยังไงนะครับวันนี้เราไปคุยเรื่องนี้กันครับ ปกติเวลาถ่ายพาโนรามานะครับเราจะติดขาตั้งที่ตัวกล้องลงไปตรงๆทำให้จุดหมุนเนี่ยมันอยู่ตรงตำแหน่งใกล้ๆเซ็นเซอร์นะครับ พอเราแพนกล้องนะครับเลนส์จะเกิดการเปลี่ยนตำแหน่งทำให้ภาพมันเกิดการขยับเกิดเป็น parallax ขึ้นมาพอตำแหน่งเลนส์มีการเปลี่ยนนะครับวัตถุที่อยู่ระยะใกล้เนี่ยมันจะมีการขยับตำแหน่งไปหน่อยหนึ่งนะฮะทำให้ภาพเนี่ยมันต่อกันไม่สนิทนะครับเห็นชัดมากในส่วนที่ใกล้กล้องนะครับส่วนที่ไกลออกไปมันไม่เกิดปัญหานะครับซึ่งถ้าเราจะแก้โดยการ retouch เนี่ยเราต้อง retouch เยอะมากๆนะครับ วิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดนะครับคือการตั้งกล้องให้จุดหมุนอยู่ที่ nodal point นะครับหรือจุดตัดสมมุติของมุมการรับภาพนะฮะ จะทำให้ภาพเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งเวลาแพนกล้องภาพมันก็จะไม่เหลื่อมแล้วก็ต่อกันได้สนิทด้วย ซึ่งในการตั้ง nodal point เนี่ยเราจะต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวรางสไลด์นะฮะหน้าตาแบบนี้นะฮะซึ่งที่ FOTOFILE ก็น่าจะมีขายนะครับ เราจะหาจุด nodal point ได้อย่างไรนะฮะจุด nodal point โดยปกติมันจะไม่แสดงไว้ที่เลนส์นะครับยกเว้นเลนส์บางตัวอย่างเช่น Laowa 15 f2 17 f4 อะไรเงี้ยมันจะมีระบุเอาไว้นะครับแต่ถ้าไม่ระบุเนี่ยเราสามารถหาได้โดยการใช้ ขาตั้ง2ตัวดินสอ2แท่งหรือไม้2อันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามาดูวิธีกัน ผมจะตั้งขาไฟ2อันนะครับไว้ที่ระยะห่างกันประมาณสัก2เมตรนะฮะให้ปลายขาเนี่ยอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน ให้ข้างหน้าต่ำกว่าข้างหลังนะครับจะได้มองเห็นทั้งคู่จากนั้นตั้งขาตั้งกล้องเนี่ยให้ได้ระดับน้ำมากที่สุดนะครับติดกล้องบนรางสไลด์แล้วก็ไปติดบนขาตั้งกล้องนะครับเช็คระดับน้ำให้ดีนะครับอย่าให้เอียงเลย วางตำแหน่งกล้องนะครับให้ขาไฟทั้ง2อันเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันตรงกลางภาพเป๊ะๆนะครับ จากนั้นลองแพนกล้องนะครับไปทางซ้าย หรือไปทางขวาก็ได้นะครับจะเห็นว่าขาไฟเนี่ยมันแยกออกจากกันเพราะว่ามันเกิด parallax จากการที่เราตั้งกล้องไม่ได้ nodal point นะครับ ให้เราดึงกล้องถอยหลังนะครับ ดึงถอยหลังมาเรื่อยๆ จะเห็นว่าขาเนี่ยมันกลับมาซ้อนกันนะครับ พอมันตรงกันพอดีเหมือนตอนที่มันอยู่ตรงกลางภาพเนี่ยนะครับ ก็ให้หยุด ลองแพนกล้องไปทางซ้ายไปทางขวานะครับ ขาตั้งไฟเนี่ยจะต้องไม่เปลี่ยนตำแหน่งแม้แต่น้อย เราล็อกตำแหน่งไว้นะครับ เท่ากับเราตั้ง Nodal Point ได้แล้ว แล้วก็แนะนำให้ทำตำแหน่งของ Nodal Point เอาไว้นะครับ ว่าเวลาเรามาใช้เลนส์ตัวนี้เนี่ย เราจะต้องตั้งค่าที่เท่าไหร่นะฮะ เวลาที่เราทำงานในภาคสนามนะครับ การตั้ง Nodal Point เนี่ย เราอาจจะแบบหาแนวเสา หาแนวต้นไม้ หาแนวรั้ว หรืออะไรก็ได้ที่แบบเป็นเส้นตรงแล้วอยู่ในแนวเดียวกันในการตั้งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องพกปากกาหรือว่าพกขาตั้งพกแกนอะไรไปนะครับ ก็ลองดูแต่ว่ามันต้องให้เป็นเส้นตรงและอยู่ในแนวเดียวกัน เห็นชัดนะครับ พอขยับนิดนึงแล้วเห็นการเหลื่อมทันที อันนั้นใช้ได้หมดนะครับ การตั้งกล้องให้ได้ Nodal Point เนี่ยนะครับจำเป็นมากเมื่อเราใช้เลนส์มุมกว้างแล้วมีวัตถุใกล้ๆนะครับ อันนั้นต้องตั้งให้ได้นะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยต่อกันไม่สนิท แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพแบบระยะไกลๆเลยไม่มีอะไรใกล้ๆเลยเนี่ยไม่จำเป็นต้องตั้ง Nodal Point ก็ได้นะครับ หรือว่าเราใช้เลนส์แบบ telephoto นะครับ ถ่ายจากไกลมากๆ ไม่มีระยะใกล้เนี่ย อันเนี้ยก็ไม่ต้องตั้ง Nodal Point ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น จำเป็นนะครับสำหรับการใช้เลนส์วายแล้วมีวัตถุระยะใกล้นะครับ คราวหน้าเวลาถ่ายพาโนรามาก็ตั้ง Nodal Point แล้วเราก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับ เวลาต่อภาพ